มาพูดคุยในส่วนควันหลงหลังเกมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับในคู่ระหว่าง Air Force Central เอฟ ซี นะครับก็เปิดบ้านพ่ายกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งเกมนี้สมปองสอแลบสานต่อฟอร์มฮอตอย่างต่อเนื่องยิงอีกแล้ว
ครับ ครับผมก็รู้สึกว่าฤดูกาลนี้สมปองยิงไป ห้า ประตู
ครับ
นะครับอ่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะกองหน้าที่เป็นสัญชาติไทยทำประตูได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยัง
ครับ อ่า ครับผม
เรียกได้ว่ามันมีการตั้งคำถามว่ากองหน้าชาวไทยเนี่ย
ครับ อ่า
หายไปไหนจากสารบบลีกนะครับ
ครับ
สมปองวันนี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไม่ดีไม่ว่าจะมีโอกาสอ่าค่อนข้างจะมากมายเหมือนกันแต่วันนี้ก็ทำประตูได้เป็นประตูชัยด้วยขณะที่
ครับ อ่า ครับผม
Air Force นะครับยังไม่ฟื้นโอ้โหต้องบอกว่ามันยิ่งย่ำแย่ขึ้นไปใหญ่แม้ว่า
โอ้โห
ช่วงเลขสองต้องบอกว่า Air Force มีการเสริมทัพค่อนข้างดีเหมือนกันนะ
ครับ เอเนสโตมาอย่างนี้นะแต่เฮดโค้ชก็มีการเปลี่ยนแปลงเอาเจสันบาวขึ้นมา
ครับ ใช่ ครับ
ก็ยังไม่ดี
ก็เหมือนแบบมันมีการเปลี่ยนแปลงในฤดูกาลนี้ค่อนข้างบ่อย
ครับผม อ่า
สำหรับ Air Force นะครับก็วันนี้แพ้คาบ้าน
ครับ อ่า
โอ้โหทำให้สถานการณ์ของ Air Force เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงมากทีเดียวที่จะมีโอกาสตกชั้นโอ้โหนะครับ
ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ย Air Force เนี่ยต้องเร่งฟอร์มตัวเองขึ้นมา
ครับ
ทุกนัดต้องเล่นให้ peak ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเก็บชัยชนะได้โอ้ก็เป็นงานยากเหมือนนะส่วนราชบุรีวันนี้ก็ปลดล็อกเกมนอกบ้านได้อีกแล้ว
ใช่ ครับ อ่า ครับ
หลังจากที่เกมนอกบ้านเนี่ยเป็นปัญหาของพวกเขาแต่เกมนี้ก็เก็บสามแต้มได้แล้วก็เดี๋ยวผมว่าเขาเสริมทัพในเลขสองน่าสนใจ
ครับผม
สำหรับราชบุรีได้ยานิกยาโลมา
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีคังสุอิลที่ยังเล่นดีอยู่
อ่า
ครับผม
แล้วก็ปวินวัฒน์เนี่ยลงสนามเป็นเกมรับตัวจริงในวันนี้นะครับก็น่าติดตามทั้งสองทีมนะครับว่าจุดจบของฤดูกาลนี้จะเป็นอย่างไรครับ
ครับผม อ่า ครับ